วัดทุ่งเศรษฐีนะคะ เป็นวัดที่สวยไงคะลูกมาขอนแก่นแล้วเขาก็คือไฮไลท์ของจังหวัดขอนแก่นนะคะ เดี๋ยวเข้าไปชมด้านในกันเลย ที่นี่ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือมหารัตนเจดีย์นะคะ ไปเลยจ้าใส่แมสให้เรียบร้อยนะคะ ใครไม่มีแมสเข้าไม่ได้นะคะ ดูความสวยงามของเจดีย์กันดีกว่าจ้า หมูนายนำแม่ไปเลยค่ะ น้องหมูนายเก่งมากเลยนะคะนำคุณแม่ไปแล้ว นี่เลยจ้า ร่มรื่นนะคะ ดังดียายขอบพระคุณมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทำบุญด้านในกันนะจ๊ะ ไปจ้า สายบุญนะคะ ไปเลยจ้า เที่ยวด้วยได้บุญด้วยค่ะ สวยด้วยค่ะ มีความสุขด้วยค่ะ เป็นเด็กดีด้วยนะคะ
หน้ามาทางนี้หน่อยจ้ะทุกคน หันหน้ามาหน่อยนับหนึ่งนับสองสวยค่ะ ไม่ต้องทำท่าเยอะน้องนัน ท่าไม่ต้องเยอะ
นี่เป็นทางขึ้นที่เราขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ ถ่ายมุมนี้สวยมากเลย น้องอยากเข้าห้องน้ำเดี๋ยวจะพาน้องไปเข้าห้องน้ำแล้วค่ะ เราต้องถ่ายมาจากด้านล่างอะค่ะลูกเนี่ย มีสะพานนะคะ สะพานอุดมทรัพย์ สวยค่ะ เป็นทางขึ้นจริงๆเลยนะคะ สวยมากๆเลย นี่ค่ะ ทอดยาวลงไปนะคะ มีสระน้ำอยู่ด้านขวามือ
นี้น้องหมูนาขอบายบายก่อนนะคะ